สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับ บนช่องกิตติคนคำนวณ TV ครับกับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณเด้อแนวทางฮานอยมื้อนี้ครับเนาะแนวทางฮานอยมื้อนี้ เอ่อเป็นเลขชุดเก้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิมครับผมสามมือติดต่อกันแล้วนะ มื้อวานนี่ผมจับเลขรูดบ่เข้าเนาะแต่ว่าในชุดเลขหาตัวนะ ก็มีเลขเด่นอยู่เด้ อย่างฮานอยปกติเนี่ยเมื่อวานนะครับ หนึ่ง สามเข่าอยู่นะนะครับ เลขหาตัวไปวิ่นเป็นเลขชุดสองตัวมันเสียได้ยี่สิบห้าชุดเนาะนะครับอย่างที่เคยบอกเฮ็ดเป็นชุดเต็มไปเบิ่งอะเนาะ หนึ่ง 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 สองจนฮอดหนึ่งห้านะครับสอง หนึ่ง สอง สองจนฮอดสองห้านะวิ่นกลับไปกลับมามันเสียได้ยี่สิบห้าชุดแต่ว่ามันก็หลายเนาะ มื้อนี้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  หมู่บ้านผมจับสองเอ้ยหากับสี่เนาะ หาตัวรูดสี่ตัวร่องเนาะสี่กับเขา จำบ่ได้ว่าเขาน้อยใดนะครับ มื้อนี้ ตำแหน่งเด่นสี่มันเด่นมาหลายมือแล้วนะ นะครับทั้งสี่น้อยเลยเฉพาะกิจพิเศษ ปกติแล้วก็ vip เนาะ สี่น้อยเนี่ย บ่น้อยได้ก็น้อยหนึ่งอ่ะสี่อ่ะไอ้ สำหรับเลขสี่นะครับหลายมือติดต่อกันแล้ว หมู่บ้านเลขหนึ่งกับเลขสามเด่นครับเลขสองก็เด่นนะหมู่บ้านออกหกสองเนาะ ตำแหน่งเด่นมือนี้มีสามตัวนะครับเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม ผมกำลังเอาจังสี่ซะมักเลขหนึ่งอะนะครับด้วยใจมักเลขหนึ่งครับรูดหนึ่งไปเลยครับนะตัวรองคือเลขสองครับผม หนึ่งสอง เพราะฉะนั้น เลขสองตัวนี้เน้นคือหนึ่งสองสองหนึ่งครับ ถ้าตัวเต็มเอ่อถ้าตัวเอ่อเพิ่มเติมอ่ะ อ่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้า นะครับหนึ่งสามออกไปแล้วเมื่อวานมันอาจจะออกอีกก็ได้หวยห้าน้อยมียังเกิดขึ้นได้นะครับ สองสองสองสามสองสี่สองห้านะครับนะเพราะว่าหนึ่งสองกับสองหนึ่งเป็นตัวเน้นแล้วนะครับ ส่วนสามตัวสามตัวเน้นๆก็จะมี เอ่อ สองหนึ่งสามนะครับเพราะว่าผมคาดว่าเลขหนึ่ง สิมาหลักหน่วยหรือหลักสิบนะครับสองหนึ่งสาม แล้วก็ สอง หนึ่งสี่สองหนึ่งห้านะครับ สองหนึ่งสาม สองหนึ่งสามสองหนึ่งสี่สองหนึ่งห้านะครับสามชุดเน้นๆส่วนอีกเจ็ดชุดให้พ่อแม่พี่น้องไปวิ่นเพิ่มเติมเองนะครับเด้อ กับวิ่นให้มันครบทั้งหมดเลยแบบบ่เบิ่นบ่เบิ่นบ่ต้องบ่หามนะครับ เอ้า มันก็สิมี สองสามสี่สองสามห้านะครับสองชุดแล้วนะครับ สองสามสี่สองสามห้าสองชุดแล้ว สามสี่ห้า สามสี่หนึ่งนะครับ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสอง นะครับ แล้วก็ ห้า หนึ่งสามเจ็ดชุดครับนะ ตามนี้ครับผมหวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หน่อยกันหลายนะครับรูดหนึ่งนะรูดหนึ่ง ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมเพิ่มกันทุกมือเลยนะครับ ส่วนหวยไทยก็ผมก็สิปล่อยทุกมือแหละเพราะว่าเลขตัวเก่านั่นแหละแต่ว่าสิหาข้อมูลอื่นมาบอกสู่ฟังนำนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ